สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี 2567 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 มกราคมขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ครับในการทำนายดวงชะตาละ ระดับรายปีเนี่ยนะครับปกติแล้วเราจะใช้ดาวใหญ่ทั้งหมด 4 ดวงครับในการพิจารณาซึ่งก็ได้แก่เลข 0 ดาวมฤตยูเลข 5 ดาวพฤหัสบดีเลข 8 พระราหูแล้วก็เลข 7 ดาวเสาร์ครับ4ดวงนั้น4ดวงนี้แหละครับที่จะนำมาใช้ในการพิจารณา ซึ่งในปี 2567 นี้นะครับ ดาวจะมีดาวใหญ่เนี่ยย้ายราศีเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นเองนั่นก็คือเลข 5 ครับดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายนแล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปเลยนะครับที่ราศีพฤษภเนี่ยจนถึงสิ้นปีเลยไม่ย้ายไปไหนแล้ว นะครับนะส่วนดาวอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยูพระราหูนะครับดาวเสาร์ยังคงอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแค่ดวงเดียวนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับดาวอาทิตย์เลข1นะครับจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 13 เมษายนนะครับก็เลยทำให้วันที่ 13 เมษายนนั้นเป็นวันมหาสงกรานต์ นะครับ แล้วก็ ในปี 2567 นะครับจะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับก็คือสุริยคราสกับจันทคราสนะครับเกิดขึ้นอย่างละ2ครั้งซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะครับปกติปีนึงเนี่ยเกิดขึ้น2ครั้งแน่ๆนะ2ครั้งแน่ๆนะโดยปกตินะโดยส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุริยคราสหรือจันทคราสนะครับ ปีนี้จะเกิดสุริยคราสนะครับในวันที่ 9 เมษายนนะกับวันที่ 3 ตุลาคม แล้วก็เกิดจันทคราสนะครับในวันที่ 25 มีนาคมกับวันที่ 18 กันยายน นะครับนะ ที่สำคัญในปี 2567 นี้คงเป็นวันที่ 9 เมษายนนี้แหละครับเพราะว่าเป็นวันที่เกิดสุริยคราสเต็มดวงนะครับแต่ไม่ได้เห็นที่เมืองไทยนะครับเห็นที่เม็กซิโกอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับนะจะมีผลกระทบกับ ดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยไหมในแง่ของโหราศาสตร์อันนี้ผมได้พูดไว้บ้างแล้วนะครับไว้มีการพยากรณ์ไว้บ้างละในเรื่อง ในคลิปที่พูดถึงเรื่องของพระราหูย้ายราศีนะครับแล้วก็ ดาวจรนะปี 2567 นะครับท่านใดสนใจก็ไปรับชมรับฟังในคลิปดังกล่าวนี้ได้นะครับ กลับมาเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร นะครับก็ต้องบอกว่า ในช่วงนะครับในช่วงปี 2567 นี้ ชาวราศีมังกรนะครับนะ จะดีขึ้นครับดีกว่าปีที่ผ่านมาปี 2566 นะครับดีกว่าดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะโดยเฉพาะช่วงมกราคมถึงเมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรอยู่ที่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคเลย นะโชคจากพระราชาโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่โชคจากการทำงาน นะครับแล้วก็เป็นโชคที่เกิดจากอะไรครับมีคนเมตตานะมีคนให้การเมตตาเอ็นดูนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นะโดยเฉพาะในเน้นเรื่องของการงาน อันนี้ดี นะครับนะ ปีที่แล้วเนี่ยพระราหูก็ ดาวพฤหัสบดีก็อยู่ตำแหน่งนี้เหมือนกันนะแต่ก็มีพระราหูเข้าไปยุ่งเกี่ยวบ้างมีมฤตยูเข้ายุ่งเกี่ยวบ้างเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่อะไรครับ ดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ดาวพฤหัสบดีหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จก็เลยทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ นะในตำแหน่งของราชาโชค นะครับแล้วพอพระราหูย้ายไปดาวพฤหัสบดีก็เดินถอยหลังพอดี ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังแต่วันที่28สิงหาคมนะครับตอนนี้ยังถอยหลังอยู่นะครับแล้วก็จะเริ่มเดินมน เริ่มหยุดถอยหลังเนี่ยวันที่9มกรานะครับแล้วจากนั้นก็เดินมนต่อไปอีกประมาณสัก15วันเพราะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วเดินดีจริงๆอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่25มกราคมปี2567เป็นต้นไปจนถึงวันที่30เมษายน นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จังหวะนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาขวางดาวพฤหัสบดีเราได้แล้วนะครับดาวพฤหัสบดีก็ทำหน้าที่เต็มที่เลยนะทำหน้าที่ในภพพันธุ นะครับเป็นราชาโชคแถมได้อีก2ตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาสำหรับชาวราศีมังกรนั่นก็คือนะครับได้ปทุมเกณฑ์นะปทุมเกณฑ์คืออะไรครับปทุมเกณฑ์ก็คือเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณนะเป็นเกณฑ์ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จนะจะทำให้เกิดความประสบความสำเร็จมีความรุ่งเรืองนะตามตำราบอกว่ารุ่งเรืองประดุจ ดอกบัวบาน นะครับนะแล้วก็เป็น เมตตามหานิยมนะมีเสน่ห์นะครับนะจะมีผู้มาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนช่วยเหลืออันนี้คือปทุมเกณฑ์ นะครับแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยอีกเกณฑ์หนึ่งอุดมเกณฑ์คือเกณฑ์ที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละนะครับนะเป็นเรื่องดีๆนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ ได้3อย่าง ราชาโชค ปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์โอ้ดีมากเลยสำหรับชาวราศีมังกรในปีนี้ นะครับโดยเฉพาะในช่วงมกราคมถึงเมษายนนะครับแถมอยู่ในภพพันธุด้วยในภพดีด้วยพันธุหมายถึงอะไรพันธุหมายถึงครอบครัวนะครับหมายถึงอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ เพราะฉะนั้นกลายเป็นเรื่องดีเลย นะมองไปในเรื่องของการงานเนี่ยนั่นหมายความว่าในช่วงตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีเมษนี้นะครับชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดี นะอันนี้คือดีนะหรือนะท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงของการ คิดนะที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำอะไรดีๆนะทำธุรกิจใหม่ช่วงนี้เหมาะนะครับเหมาะหรือบางท่านก็สามารถที่จะอะไรครับเปิดกิจการทำธุรกิจส่วนตัวได้เลยนะครับในช่วงมกราคมถึงเมษายนนี้ อันนี้คือดีมีเรื่องใหม่ๆนะดีนะแล้วอย่างที่ว่าครับพันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นั่นก็หมายความว่า ในช่วงมกราคมถึงเมษายนชาวราศีมังกรก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับมีหลักทรัพย์เพิ่มก็ได้นะเพราะว่าพันธุนะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวโชคลาภและความสำเร็จและหมายถึงหลักทรัพย์ได้ด้วยดี นะครับ นะการเรียนการศึกษาก็ดีนะครับนะการเรียนการศึกษาก็ดีท่านใดที่คิดจะเรียน นะไม่ว่าจะเรียน ปริญญาเอกปริญญาโทหรือไปเรียนต่างประเทศอันนี้ประสบความสำเร็จดีหรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปริญญาตรีนะอายุเกิน20แล้วดูดวงได้เนาะ <laughs> ก็ถือว่าการเรียนการศึกษาดีครับในช่วงนี้ นะ มันถ้าเกิดมีการสอบเล็กสอบแข่งขันอะไรในช่วงนี้เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงสำหรับชาวราศีมังกร นะครับ นะแล้วก็ ในช่วงนะมีอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงเดือน มกราคมถึงกุมภาพันธ์ นะมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางนะครับให้โชคให้คุณ เพราะนั้นเนี่ยนะชาวราศีมังกรท่านใดนะที่อยากจะขอพรนะแล้วขอพรอย่างเดียวนะขอพรเนี่ยก็แนะนำช่วงมกรากุมภานะครับมีโอกาสครับขอพรแล้วสำเร็จได้ตามปรารถนา ไม่ต้องขอพรจากที่ไหนไกลนะขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางเราเนี่ยแหละนะเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเทวาที่บ้านเราเนี่ยแหละนะครับนะหรือที่บ้านไม่มีในหมู่บ้านก็ได้ใกล้ๆก็ได้ในละแวกนั้นก็ได้นะครับลองไปขอดูครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคในช่วงนั้น นะ มกราคมกับกุมภาพันธ์นะไม่ได้ขอหวยกันอย่างเดียวนะขออย่างอื่นก็ได้นะครับนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง นะครับ คราวนี้ นะฮะ พอย้ายพอดาวพฤหัสบดีย้ายไปเนี่ยถามว่าแย่ลงไหมไม่ได้แย่ลงเท่าไหร่นะฮะแต่โดดเด่นน้อยกว่าต้องยอมรับว่าโดดเด่นน้อยกว่าช่วงตอนที่อยู่ที่ราศีเมษ นะครับเข้าสู่ภพปุตตะปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆเนาะก็มีเกณฑ์ครับได้เริ่มได้ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจในช่วงนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่มีครอบครัวแล้วนะครับ มีความตั้งใจแบบอยากจะมีลูกนะก็มีเกณฑ์นะฮะมีเกณฑ์มีลูกสมใจนะตั้งแต่พฤษภาคมถึงธันวาคมนี้มีเกณฑ์ นะครับมีเกณฑ์ที่จริงแล้วมันต่อเนื่องมาถึงเดือนพฤษภาคมปี68ด้วยซ้ำไปเกณฑ์นี้นะก็คือมีเกณฑ์ที่จะมีลูกนะครับหรือตั้งครรภ์ได้นะในช่วง พฤษภาคมปี67ถึงพฤษภาคมปี68นะช่วงนี้ นะครับหรือนะครับมีเกณฑ์ได้ใครที่เป็นนายจ้าง ใครเป็นเจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องนะลูกน้องทีมงานที่ดีครับในช่วงนี้นะมีลูกน้องทีมงานที่ดีเข้ามา หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่านะครับ ลูกน้อง ทีมงานลูกหลานบริวารผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะครับให้โชคนะให้โชคกับชาวราศีมังกรก็ได้นะช่วงนั้นดี นะครับ นะ หรือมองอีกมุมนึงนะดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนสัชชะด้วยนะสัชชะไปพบปุตตะ ก็หมายความว่า เขามีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนใหม่ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนใหม่หรือได้สังคมใหม่ๆนะไปอยู่ในสังคมใหม่ๆก็แสดงว่ามีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและไปเจอเพื่อนฝูงใหม่เจอสังคมใหม่ก็ได้ครับและดีด้วยนะถือว่าดีในช่วงนี้นะครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้ว เรียกได้ว่าเมื่อกี้มีแต่เรื่องดีหมดเลย ดีดีดีถึงดีมากมีแต่ดีมากกับดีกับดีมากนะ ส่วนทางด้านการเงิน นะครับทางด้านการเงินถามว่าดีไหมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปในทางที่ดีใช้คำว่าค่อนไปในทางที่ดีนะชาวราศี มังกรเนี่ยพยายามขนขวายหาเงินอยู่นะดิ้นรนหาเงินอยู่แต่ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากนะเกี่ยวเรื่องการหาเงิน นะครับ รายรับรายได้มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ติดขัดไม่ได้ขาดมือนะแต่ชาวราศีมังกรเองกลับมีความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้นะครับนะอาจจะเป็นในปัจจุบันกับอนาคตนะอาจจะมองไปถึงอนาคตเลยว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่อนข้างจะมีความกังวลแต่ณปัจจุบันไม่มีปัญหาอะไร นะฮะนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาว ตนุรักษ์นะดาวตนุรักษ์ของชาวดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะหรือตนุรักษ์เนี่ยนะครับอยู่ที่ราศีกุมภพกุดุมภะกุดุมภะคือการเงินนะฐานะการเงินนะดาวเสาร์หมายถึงอะไรครับวิตกกังวลโทษทุกข์นะก็มีความกุ้มใจทุกข์ใจเกี่ยวเรื่องอะไรเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องฐานะการเงินแต่ถามว่าได้ไหมอยู่ในเรือนคู่มิตรก็ได้เข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละนะแต่เพียงแต่ว่าไม่สม่ำเสมอแค่นั้นเองอยู่ในเรือนธาตุลมนะเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลใจโดยภาพรวมเรื่องถือว่าดีและดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพศาสตร์ชะ <laughs> ก็ถือว่าดีแหละจริงๆแล้วถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนัก นะครับนะแต่อาจ จะกังวลใจไปเองแค่นั้นเองนะอาจจะกังวลใจแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับต้องเตือนกันเนี่ยมีทั้งหมด2เรื่องหลักๆเลยนะครับนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราไปค่อยว่ากันในการพยากรณ์รายเดือนนะครับ ที่ต้องเตือนกัน2เรื่องก็คือเรื่องแรกเลยเรื่องของอุบัติเหตุ การเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันนะครับ ที่จริงแล้วมีอยู่ทุกราศีละนะครับแต่ก็ต้องเตือนเอาไว้นะต้องเตือนเอาไว้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับนะโดยเฉพาะในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม นะสำหรับชาวราศีมังกร นะครับที่จริงแล้วเป็นมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ตลอดทั้งปีละต้องยอมรับเป็นอย่างนั้น มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ตลอดทั้งปีแต่ช่วง ที่นะที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับนะมันจะมีอยู่2ช่วง นะครับก็คือ ช่วง มีนาเมษา นะครับนะช่วงมีนาเมษาถึงต้นเดือนช่วงมีนาคมถึงต้นเดือนมิถุนายน ช่วงนี้ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันรวมไปถึงเรื่องของฟืนไฟอัคคีภัยนะของร้อนนะครับอาจจะถูกไฟลวกนะครับน้ำร้อนลวกไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรได้นะในช่วงมีนาคมถึงต้นเดือนมิถุนายนอันนี้ต้องระวัง นะรอบแรกนะอีกรอบหนึ่งก็คือช่วง กรกฎาคมนะช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมอันนั้นจะเน้นเรื่องอุบัติเหตุเลย นะจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเราต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน นะครับอาจจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยก็ได้นะครับเป็นการเจ็บป่วยก็ได้ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุอย่างเดียวนะบางทีเผลอนะเผลอทำนู่นทำนี่เนี่ยครับพลาดไปผิดไป นะได้ นะก็เลยทำให้ตัวเองมีปัญหานะในเรื่องของสุขภาพได้หมดนะครับ เพราะนั้นต้องดูแลให้ตัวเองให้ดีนะมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับปัญหามันก็ได้ลดน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะครับส่วนเรื่องที่2ที่ต้องเตือนกันคือเรื่องของความขัดแย้งนะชาวราศีมังกรมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับกับคนรอบข้างได้นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับผลประโยชน์รายได้นั่นแหละเพราะว่า นะราหูอยู่ในเรือนสัจจะนะครับนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปนะพบกระทบกับสัจจะสัจจะไปถึงเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิด ความขัดแย้งนะฮะความขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ในเรื่องที่เกี่ยวพวกนี้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันก็ได้นะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันก็ได้การตีความผิดก็ได้นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังในการสื่อสารในการตีความเพราะนั้นการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต้องระมัดระวังให้มาก นะครับสื่อสารอะไรต้องให้เอาให้ชัดเจนนะครับอย่าคลุมเครือเพราะถ้าเกิดคลุมเครือปุ๊บโอกาสที่เขาจะตีความว่าเป็นเรื่องเสียหายเนี่ยทางลบเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยในช่วงนี้ นะครับครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีมังกรนะครับในปี 2567 เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ